สวัสดีครับอาโวัมังกาว่าตีตด็กมาเลยปีนตรสัลปพัชเชคดาดเลยีเาเลใจอ๋อโอเคทีมาโซเย่บทที่ส okay. ิบสี่เด็าจะเสเลบชเพยาชนะที่ะสมสระอาโอเคเนาะทีมาสระอไม้มลายสระอไม้ม้วนโอเคเนาะอาจารย์ถวยกับดูบเนาะตามอเตอผิวดเนีมากว่าเ สระไอไม้ม้วนอัตโนมัติได้สะกลอกก็อะลอน20ပဲရှိတယ်တက္ကတော့ဒီ নাও ลာမဲ့တိခက်စာကြာရေပြောင်းပြားมาပေါ့เนาะสระไอไม้มลายอัตโนมัติสะกลอกတွေရေအများကြီးရှိတယ်เนาะဒါမဲ့สะหลบปောင်းအသာทွေတဲ့ခါမှာကတော့တူတူပါပဲเนาะไอတူတူပါပဲสะหลบปောင်းတဲ့ခါမှာออไอไอไอလົດทวนមែនเนาะအလေသာဂျီနဲ့สระไอဆိုရေกอไอกาย กอไอสอยเยกายจอไอใจจอไอใจดอไอาดตอไอตายบอไอบายปอไอปายออไอไอนักศึกษาดูภาพไหมกอไอกายจอไอใจดอไอาดตอไอตายบอไอบายปอไอปายออไอไอ โอเคเนาะหน้าต okay, no? uk e no? e. ่อไปก็อมิตะภูม no? no? ิเนี่ยสระไอตะกะรอเลจิผะดาเวเนาะที่มาสอเยตะช้อสะกะล้อฤตกาสระไอในเปาทาทําสระไอไม้แม่แลในเปาทาทําหะโหวะเนาะสระไอไม้ม้วนน่ะตอปิทาทําอะตอปิบาเลยปะเนาะดังนั้นดากาเลจิผะดาเวปะเนาะโอเคที่มาสอเยอมิตะภูมิเนี่ยสระไอซาลอเปาได้คําว่าขอไอสอเยขายขอไอขาย ฉอไอฉายถอไอถายผอไอผายฝอไอฝายสอไอสายหอไอหายนักเคีอเราจะดูภาพไหมขอไอขายฉอไอฉายถอไอถายผอไอผายฝอไอฝายสอไอสายหอไอหายนักนครูกะอันนี้แบบดีแน่สระไอ สารอลนะครมาคอไอคายคอไอสวยเยคายงอไอางชอไอชายซอไอซายทอไอทายนอไอนายพอไอพายฟอไอไายมอไอไมยอไอยายลอไอลายรอไอรายวอไอวายฮอไอไฮ น่าตะ c a ล้ดจูกพามะ c a l ไอคายงอไองายชอไอชายซอไอซายทอไอทายนอไอนายพอไอพายฟอไอไฟมอไอมายยอไอยายลอไอลายรอไอรายวอไอวายฮอไอไฮโอเคเนาะนั่าจะคุยกับมีนสกเลอบอ่เนาะ ใจดีใจดีจอไอใจใจมาสวยเอสระไอไม้ม้วนนะอัตโนมัติ بيوتر เยียมาဖြစ်ပါတယ်เนาะใจดีจอไอใจดออีดีใจดีสวยเอสึกောင်းดีเนาะสระไอไม้ม้วนอัตโนมัติได้สึกလုံးสวยเอไม้ม้วนน่ะเยียมาเนาะสระไอไม้เมลัยน่ะอัตไวပြီးတော့เยေลง ਨਹੀਂ ရအောင်เนาะအဲ့ဒါကသတိထားဖို့လိုတယ်ဒီစကလုံးကสระไอไม้ม้วนอัตโนมัติล่ะ ဒီစကလောက်ကမိုင်းမလိုက်နတ်တော်ပြလာဆိုတာမထဖို့လိုရယ်เนาะဒီမှာဆိုရင်နိုင်ใจนอไอนายจอไอใจนายใจစစ်เท่ဗောเนาะနိုင်ဆိုတာကအထဲใจဆိုတာကစိတ်เนาะนามปายนออัมนามปอไอปายนามปายสุระกะยูเซอร์ตွားดิเนาะနောက်တစ်ခုကปายปอไอปายสุระกะตွားดิ ปายวายว,ออายวายปอไอปายวอไอวายไวายปายวายวายไม่เมีตัวมามออามาลาดีพาไปพออาพาปอไอปายปพาไปขอตัวดีนายนานอไอ,าน,าน,อ,อน,านายนาอ,าอ,ายออานานานาและทอมาอาออไออชอโซตี ตายตอไอาตายจะก,กะสายสอไอสายจิเลตอชาดีชาสุรากะและแพดดีสุรากากาวดีชาดีสวยเยะและแพร่กาวลำยายต,ต่อเจมอตีเนะาะลำใยาตดีกูขรับใชปะ่ะเรออลมออายายลามยอไอยายลำใยายอะไร,อ,ะอ,ะรอออะอะรอไออะไร อะไรสุรกาบาเลทำไมอทออมัมธามาอมาอไอไมทำไมปา,จาเจ้าแล่บายเรือบอไอบายรอเอือเรือบาอยเรือสุรกาเจลเนาะโอเคที่ดกด,ดกแห่งธรรมกาเดอบีเนสระไอซาลปาพัชเช่แบบฉบับเราเนีนักท้าเด็กแห่าธรรมอย่าเลยสุาใจสวัสดีครับ